ป่าฝนแถบเส้นศูนย์สูตรที่เต็มไปด้วยความชื้นในแอฟริกา สร้างสภาพความเป็นอยู่ที่ดีเยี่ยมสำหรับสัตว์หลากหลายชนิด แต่ในความสมบูรณ์ของธรรมชาตินั้นทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย แท้จริงแล้วต้นไม้ทุกต้นที่มองไม่เห็นก็อาจมีนักล่ารอคุณได้เช่นกัน และสิ่งสำคัญที่จะไม่เพียงแค่มองไปรอบๆตัวหรือบนต้นไม้เท่านั้น แต่ยังอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณอีกด้วย ที่อาจซ่อนนายพรานตัวจริงไว้ พร้อมติดอาวุธด้วยเขี้ยวที่ยาวที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิษที่ร้ายแรงจะไม่ทิ้งโอกาสให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออย่างไม่ต้องสงสัย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสัตว์เลื้อยคลานอีกชนิด ที่เต็มไปด้วยพิษที่ร้ายแรง และอันตรายถึงชีวิตได้ พบกับงูกาบูน อสรพิษที่งดงามค่ะ งูพิษกาบูน ถือเป็นงูที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่ชื่อที่ไม่คุ้นหูเท่านั้น แต่ยังเป็นงูพิษสุดแปลกอีกด้วย ขนาดของลำตัวสามารถยาวได้ถึง 2 เมตร แต่โดยทั่วไปจะมีความยาวประมาณ 1 เมตรครึ่ง และมีน้ำหนักมากเกิน 10 กิโลกรัม ซึ่งทำให้มีน้ำหนักมากที่สุดของงูพิษในแอฟริกา นอกจากตัวที่หนา ยังมีความโดดเด่นด้วยหัวสามเหลี่ยมแบน มีหางสั้น และลวดลายตัดกัน และสลับกันอย่างมีระเบียบเป็นรูปตาข่าย งูชนิดนี้จัดเป็นนักพรางตัวที่ยอดเยี่ยม พวกมันชอบอากาศชื้นเป็นหลัก และที่อยู่อาศัยหลักคือป่าเขตร้อนทั่วไป และกึ่งเขตร้อนในป่าฝน ทุ่งสะวันนา และที่ราบกึ่งทะเลทรายของแอฟริกา ด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างหนาแน่น ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเหมือนงูชนิดอื่น มันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ซึ่งแตกต่างจากงูทั่วไป และความเร็วพิเศษก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับพวกมัน สีสันและลวดลายแปลกๆบนร่างกาย ทำให้แทบจะมองไม่เห็นกับพื้นของใบไม้ที่ร่วงหล่น การพรางตัวดังกล่าว ไม่เพียงแต่ซ่อนจากการสอดรู้สอดเห็นเท่านั้น แต่ยังมาจากสายตาของผู้ให้ความสนใจมากที่สุด เนื่องจากเป้าหมายมีความระมัดระวัง และมีศักยภาพสูง ความอดทนของกาบูนสามารถเกินความคาดหมายของเหยื่อได้ มันสามารถอยู่นิ่งได้อย่างสมบูรณ์เป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่เห็นได้ชัดว่าในขณะที่มันอยู่นิ่ง จะมาพร้อมกับการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง ด้วยการหดตัวและผ่อนคลายสลับกัน ช่วยให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ดี และพร้อมทำการโจมตีได้ตลอดเวลา และทันทีที่เป้าหมายอยู่ในรัศมีการโจมตี พวกมันจะไม่ยอมพลาดโอกาสให้เหยื่อหนีไปได้ งูพิษที่ตื่นตัวก็เข้าโจมตีเหยื่อราวกับสายฟ้า สัตว์ฟันแทะมีความสามารถในการได้ยินที่ชัดเจน และพัฒนาความรู้สึกของกลิ่นที่ดีเยี่ยม แต่สำหรับงูที่ซุ่มโจมตีอยู่นั้น อวัยวะรับกลิ่นก็แทบจะไม่มีประโยชน์ เมื่อศัตรูโจมตีมันอย่างรวดเร็ว แม้ว่าโดยทั่วไปจะมีความเชื่องช้า แต่ความเร็วในการโจมตีของกาบูนมากกว่า 6 เมตรต่อวินาที ซึ่งมักจะไม่ให้เหยื่อมีโอกาสหนีได้ พิษของกาบูนประกอบด้วยสารพิษที่เป็นอันตรายมากมาย ที่ส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตอย่างรวดเร็ว สารพิษที่ส่งผลต่อเนื้อเยื่อ และฮีโมโตซินที่ทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดง ทำให้เกิดเลือดออกภายในร่างกาย และเสียชีวิตลงในที่สุด แม้ว่างูกาบูนจะไม่ใช่งูที่มีพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันอันตรายน้อยลงแต่อย่างใด งูพิษกาบูนถือเป็นงูที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวประมาณ 5 เซนติเมตร เขี้ยวที่มีขนาดใหญ่สามารถยึดติดกับเหยื่อได้ดี และสามารถพับเก็บร่วมกับต่อมพิษได้ และอาวุธที่น่าเกรงขามดังกล่าว สามารถส่งสารพิษปริมาณมหาศาลเข้าไปในร่างกายของเหยื่อได้ โดยการกัดเพียงครั้งเดียว ปริมาณพิษดังกล่าว บางส่วนสามารถเข้าถึง 600 มิลลิกรัม และเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับผู้ใหญ่ถึง 6 คน เมื่อสังเกตพฤติกรรมการล่าเหยื่อของงูพิษเหล่านี้ และการซุ่มโจมตีของพวกมันก็น่าสนใจไม่น้อย และงูผู้ล่าก็แสดงให้นกได้เห็นถึงความรวดเร็วในการโจมตีของมัน เมื่อทำการโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จ พวกมันก็ไม่รีบร้อนที่จะเริ่มกินเหยื่อในทันที เขี้ยวที่ยาวยึดติดกับเหยื่อเอาไว้ และอดทนรอจนกว่าเหยื่อจะหยุดแสดงสัญญาณแห่งชีวิต หลังจากนั้นมันก็ลากไปยังที่ปลอดภัย แล้วจึงกินอาหารก็เท่านั้น และฟันด้านหลังหลายแถวช่วยในการกลืนอาหารได้เป็นอย่างดี เมนูอาหารของสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เต็มไปด้วยสัตว์หลากหลายชนิด พวกมันสามารถเข้าถึงกบ กิ้งก่า ลิง หรือละมั่งที่มีขนาดเล็ก กับปากที่กว้าง พอที่จะกลืนเหยื่อที่เหมาะสมได้อย่างง่ายดาย ความสงบและสภาพร่างกายที่ไม่ได้ใช้งานมากนัก ก็สนับสนุนกระบวนการทางเคมีที่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ ดังนั้นแม้กระทั่งอาหารที่มีขนาดใหญ่จึงรองรับได้อย่างสบายสำหรับพวกมัน กาบูนเป็นสัตว์ที่อยู่ในที่ลับตา และชอบความเงียบอย่างมาก พวกมันมักจะอาศัยอยู่ตามลำพัง และจะอยู่ด้วยกันในฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น การให้กำเนิดในลักษณะพิเศษที่แตกต่างออกไป ลูกหลานจะฟักออกจากไข่ในขณะที่ยังอยู่ในท้องแม่ และให้กำเนิดสมาชิกใหม่ในจำนวน 20-60 ตัว เนื่องจากมีนักล่าจำนวนมากที่ต้องการกินไข่แบบนี้ วิธีการกำเนิดที่สำคัญ จึงเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดมากขึ้น อายุขัยของงูพิษที่อยู่ในการดูแลของมนุษย์ พวกมันสามารถอยู่ได้ถึง 20 ปี ภายใต้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เหตุผลที่งูพิษจะอยู่ไกล และเป็นอันตรายต่อมนุษย์มีน้อยที่สุด ประการแรก งูพิษอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ซึ่งห่างไกลจากการตั้งถิ่นฐาน ประการที่2 พวกมันมักออกหาอาหารในเวลากลางคืนมากกว่า และประการที่3ซึ่งแตกต่างจากงูพิษส่วนใหญ่ พวกมันไม่ก้าวร้าวและไม่เคยโจมตีโดยไร้เหตุผล แต่เมื่อพิจารณาจากลายพรางนั้น ง่ายต่อการเข้าถึงโดยไม่ทันรู้ตัวได้เช่นกัน โชคดีที่การเผชิญหน้าอันไม่พึงประสงค์นั้นค่อนข้างหาได้ยาก และประชากรโดยรวมของสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้ จะไม่ถูกภัยคุกคามได้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ